สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์นะคะจะมาดูดวงให้กับคุณเศรษฐาทวีสินนะคะว่าจะได้เป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทยหรือไม่นะคะ เนื่องจากวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นะคะจะมีการโหวตนายกนะคะ อาจารย์ขอเกาะกระแสนะคะ ดูดวงนะคะให้กับคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ หยิบไพ่มา3ใบนะคะ คุณเศรษฐาทวีสินนะคะ ไม่ได้เป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ ไม่มั่นใจในตัวเอง และก็ ไม่กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทยได้นะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนเก่งนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างนะคะ ท่านก็ต้องได้รับการสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ